สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะมาอัปเดตรถครอบครัวนะคะรถ5ที่นั่ง SUV นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ เป็น Honda HR.V 1.8 EL นะคะ ปี 2015 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda นะคะ สนใจนะคะคันนี้ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 575478 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะคุณลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าทั้งสองข้างเลยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำแบบรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ ได้แม็กลมดำนะคะ แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกของเขาจะได้เป็นกระจกของ Honda นะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะคะ อีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สปอยเลอร์นะคะ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงด้านหลังนะคะ โลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 5478 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรุ่น HR.V นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ 5 ที่นั่งนะคะ รถ SUV นะคะแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถครอบครัวราคาถูกผ่อนสบายตัวท็อปนะคะ ตอนนี้นะคะบริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาแล้วนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สาวกนะคะ ที่เป็นสาวก Honda หรือกำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ วันนี้นะคะพิงมารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าคันนี้กันเลยนะคะพิงบอกเลยว่าออปชั่นภายในของเขานี่ครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะ ตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะ คุณลูกค้าเขามีกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกจะได้เป็นกระจกนะคะ พับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ มีปุ่ม Eco Car มาพร้อมเลยนะคะ ระบบกันลื่นนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอ touch screen นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคุณลูกค้า แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้า ช่องตรงกลางนะคะ จะมีช่องวางใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในเป็นสีดำนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ยังไม่มีการปรับสภาพภายในนะคะ เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะมีการปรับสภาพให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะเขามีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านี่เลยนะคะ ลูกค้ากดปุ่มนะคะ ที่อยู่ข้างบนจะเปิดซันรูฟให้กับคุณลูกค้านะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวพิงจะสตาร์ทรถคันนี้ให้ดูนะคะ เครื่องเขานิ่งมากนะคะ กดเบรกเหยียบปุ่ม push start ได้เลยนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเล่น CD USB นะคะ คุณลูกค้าจอ touch screen ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้มีแอร์หน้าเนี่ยเขาให้มาถึง 5 ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะแอร์นะคะ ปรับตามอุณหภูมินะคะ คุณลูกค้า ระบบฉุกเฉินปกติเลยนะคะ ระบบนี่ตัวเขาเรียกว่าตัวกดซันรูฟนะคะ คุณลูกค้านี่ถ้าคุณลูกค้าก็กด Open นะคะ หรือ Close นะคะซันรูฟมันก็จะเลื่อนนะคะออกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หรือเป็นสาวก Honda นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะส่วนของพวงมาลัยของเขานี่นะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คุณลูกค้าโทรศัพท์นะคะได้นะคะ แล้วก็ฟังเพลงได้นะคะ คือตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับระดับได้ ตามใจชอบของคุณลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายใน ผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดด้วยด้ายสีดำแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะเขาพับได้นะคะเขาพับแบบนี้ได้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางขึ้นไปอีกนะคะ มีที่พิงแขนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีมาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับพรมเป็นพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าคันนี้นะนานๆทีจะเข้ามานะคะ คุณลูกค้าที่แบบมองหารถครอบครัวออกรถช่วง สิ้นปีนี้นะคะ คุณลูกค้าพิงแนะนำเลยรุ่นนี้สวยจริงนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว EL นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นของ Honda เนี่ยของเขาครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าโทรสอบถามรายละเอียดกับพิงค์มาได้เลยนะคะ ดูในส่วนของตัวน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมๆเลยนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีช่องนี้เลยนะคะ วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็เรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะ คุณลูกค้า อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้ายางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลย ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะลงแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้านี่เขามีพื้นที่กว้างขวางเพิ่มไปอีกนะคะรถครอบครัวของเราคันนี้นะ ลูกค้าสังเกตเลยออปชั่นของเขานี่คือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังไฟ2ป้ายนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 5478 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda นะคะ ลูกค้าที่มองหารถครอบครัวราคาถูกผ่อนสบายนะคะ พิงมารีวิวแนะนำตัวท็อปสุดของรุ่นนี้ให้ดูเลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามา พิงบอกเลยว่าลูกค้านะคะหากันหลายท่านมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
ค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตเลยนะคะ จุกยางต่างๆ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คนะคะแอร์ไฟแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังไงคะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Honda HR-V นะคะ 1.8 EL ปี 2015 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 569,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ